สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมแฟนเพจนะฮะปอพารวยแฟนเพจนะครับผมแล้วก็ปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางพ่ออู๊ดเพื่อนผีกันนะครับเนาะครับหลังจากที่เสร็จจากใกล้จากนาแล้วเนาะครับเราก็ไม่เจอพ่ออู๊ดนานแล้วนะครับพ่ออู๊ดกลับมาแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางเพื่อนผีนะครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางพ่ออู๊ดเพื่อนผีงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
ที่ทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีพ่ออู๊ดครับผม
เอฟ ซี ทุกคน
ครับ
เป็นจังไหน
บ่ได้ออกหลายงวดแล้ว
บ่
โอ้
สามงวดแล้วเวินบ่
ไอ้ยา ปวดว่าหันคือว่าเอียงก็เรียกผิดเอียงก็
เอางวดต้องหันฝันอยู่แต่ว่าตีเลขผิด
ไปอักเอาผู้เดียวที่นั่น บ่ให้หมู่ได้ยินนำที่นั่น
ไปตีตีเลขกัน ตีอัน สี่สองหนึ่งหนึ่งสองสี่อย่างนี้นะก็ว่าก็ว่าถือคือเก่าหั่นล่ะซื้อแต่เลขสามตัว
ปะโต บ้าสองตัวจะบ่ซื้อบ่
สองตัวบ่ได้ซื้อ
บ่
ตีเลขผิด
โอ
โอ
<laughs> ฝัน้ปิศเอ่อฝันปิดฝันปริศนาเขาบ่ได้บอกเป็นตัวนะ
้ขนาดเลขผิดยังถือได้พี่น้อง
ครับ
ฝันว่าไหน
เอาฝันเห็นผู้หญิงเล่นน้ำอยู่ข้างสาสาน้อยๆดอกสาสี่เหลี่ยมมื้อนี่แหละ
อ่า
ครับ
ผู้หญิงเล่นอยู่ข้างนี้สี่ข้างนี้สี่ข้างนี้สองข้างนี้สองอยู่กลางผู้หนึ่ง
โอ้
เลขเลขตีเป็นหนึ่งสองสี่สี่สองหนึ่ง
ปะโต
หนึ่งสองก็ถูกได้ป่ะ
บ่ได้บ่ได้ถือแล้วบ่
แต่ว่าไม่ได้ตัดใช่ไหมครับ
บ่ได้บ่ได้ตัดแล้วบ่ได้บ่ได้ซื้ออีกพร้อม ว่าจังซี่เลย
อืม
วันนี้ไปยังตั้งหลายมือตั้งหลายเว้น
ลงไปเฮ็ดเกี่ยวกับหน้าแล้ว
เลี้ยวไปวันนี้
แล้วแล้วยังว่ามานี่หมู ได้ได้สองคืนมึงมามื้อนั้นมา
แสดงว่าออกจากปราสาทมาได้สองคืนแล้ว
แม่น
อืม ฝันไป
ฝันอยู่แต่ว่าบ่บ่ปานใด
ฝันว่าจะไหน
ได้ได้ตัวเดียวได้สี่ห้าตัวเดียว
ไอ้ยะ
ได้สี่ห้าตัวเดียวเลย จักบนบนหรือล่างเขาบ่บอก แต่ได้แต่สี่ห้าตัวเดียวเท่านั้น
ผีมาบอกว่า
ผีบอก
อืม
แค่สี่ห้าตัวเดียวเลยครับพ่อ
ได้สี่ห้าตัวเดียวมันมันเรียกออกแล้วก็ก็ฝันเลยได้ตองก่อนเลย
โอ้ โอ
ว่าถือว่า
้
ดวงดีของทั้งช่องเลยนะ
แต่ว่าบ่บ่รู้ว่าสิเป็นบนเป็นล่างนะ
ไม่เจอกันนานเนาะ ครับ
แล้วก็บ่ทันเสียงท้ายเลขอีกว่า สงสัยอยู่
อืมเราไม่เจอกันกี่รอบแล้วพ่อ สามงวดแล้วใช่ไหมครับ
สามสามงวดแล้วบ่ได้เจอกัน
โอ้ แต่เพื่อนผีก็ยังมาบอกอยู่เหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
บอกอยู่บอกตัวเดียวละได้สี่ห้าตัวเดียวเลย
งวดนี้ได้สี่ห้านะครับ
ชี้หาที่
สี่ห้าตัวเดียวบ่รู้สิเป็นบนเป็นล่างบ่ฮู้จัก
คือเขียนเลย บนล่างสิ
บ่ฮู้จักตัวนั้น
ครับ
แต่ว่า
ตัวเดียวโคโลเนี่ย
แต่ว่าสงสัยว่าสิเป็นเลขล่าง
โอ้
แต่เก่าเขาเคยบอกจังซั่นนะมันมันสิบอกแต่เลขล่างนะส่วนหลาย
โอ้ส่วนแล้วเขาจะบอกล่างสิ ล่างกันบนเนาะ
แต่ว่า งวดงวดเมื่อกี้นี่เขาบอกกันนั่นนำบอก สามตัวหมุนสี่เที่ยนี่เขามาบอกหกเก้าเก้าเพราะว่าเลขหน้าเด้อว่าซั่นไปเบิ่งลอตเตอรี่แล้วไปบายอยู่มีใบเดียวเลยบ่เอาซ้ำมันออกหกเก้าเก้าอีหลี
ครับ โอ้
เลยบ่ถูกซ้ำลอตเตอรี่ไปเบิ่งแล้วไปมีใบเดียว
ลอตเตอรี่น่ะ หรือบ่เอาเรื่องไหน
บ่เอา
หกเก้าเก้าน่ะ
ไป เออไปบายอยู่บ่เอา ได้เลขหน้า
ว่าขาดจะจะไม่ได้เงินที่ซื้อดอกงวดของหันถ้ามันจะถ้าจะได้เงินจะก็ซื้อสองตัวแล้วก็ไม่ได้ลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
มัน จุ่มเลยแล้ว
<laughs>
อันนี้ใบแล้วใบอีกที
บายอยู่แต่บ่เอานะ
อืม
มีใบเดียวอยู่พร้อม
ไปเดียวอีกต่างหาก
ใบเดียวอีกต่างหาก
หกเก้าเก้านะ ทั้งด่าวะทั้งหนาน่ะ
อ่ะโอ้ทางหน้า
ปัดโต
เขาบอกข้างหน้าดิ มันก็ออกข้างหน้าอีหลีไป
เขาบอกข้างหน้าพ่อม
เขาบอกข้างหน้า
ปัดโต
เขาว่าที่ออกข้างหน้าเด้อซั่นออกข้างหน้าอีหลี
ครับ
หกเก้าเก้า
เขาก็ก็
แน่นอนดีๆป่ะ
บ่ได้เลย
วันนี้มาบอกสี่หาตัวเดียวโคโล
สงสัยเลขล่าง
ล่างบ่พ่อ
สงสัยเรียกลางเลย
สงสัยเลขล่าง
ลางตัวโน้นจะเป็นสองตัวเนาะ เลือกกันบนไปน้ำเนาะ
บนบนนี่บ่ทันใดบ่บ่ทันว่าจังใด
อ๋อต้องว่าจะสักวัน
ต้องงวดซะก่อน
กะว่า จัก สี่หามือเรื่อยไปโค้งสุดท้ายเขามาหน่อยเท่านึง
ครับ
โค้งสุดท้ายก็ก็สิพ้อกันอยู่ดอกว่าเพราะว่ามันแล้วเนี่ยเออ
นี่อีกหลายมือเนาะ
กลับกลับมาวัดแล้วใช่ไหมครับพ่อ
เออ กลับมาแล้วกลับมาเฮ็ดงานอยู่วัดคือเก่าแล้ว
โอ้ครับผม
แล้ว แล้วหน้าหน้าแล้วก็ขึ้นมาคือเก่า
ครับ
ยังสิ
นี่
เออยังสิพ้อกันอีกอยู่
เน้นหางเดียวแขนแขน
ไม่ใช่ตัวค่ะ
สี่ห้า
สี่ห้านะครับผม
กลับน้ำเนี่ยหาตีน้ำเนี่ย สี่ห้าห้าสี่
อืม
สี่ห้าห้าสี่นะครับกลับเอานะครับเนาะ
กลับอีกเอา
ครับป่มันบ่หลายจุด
คือมามาบอกเป็นตัวนี่เลยเหรอครับพ่อ
แต่เขาบ่ได้เขาบ่ได้เจาะจงว่ามันเป็นล่างเป็นบนเขาว่าสี่หาเด้อว่าซั่นเนาะ
โอ้
บอกฮอดเลขหน้า แม่นที่ดีเลยพี่น้อง
บ่ เพิ่งเพิ่งมาบอกงวดเมื่อกี้นี่แหละเลขหน้า
บอกว่ารู้จักเลขหน้าเด้อจีเจ้าก็เจ้าก็ไปเห็นหกเก้าเก้า
แม่นก็เลย เห็นอยู่แต่ว่ามีใบเดียวแต่บ่เอาดอก
อืม
ไปไปเบิ่งอยู่นำเขานั่นล่ะ
แสดงว่าเราขาดจะบ่ได้อยู่พี่น้อง
คาดบ่ได้
มาบอกเป็นตัวเลยบอกพ่อ
ครับ
ก็คุยกันเขาก็บอกเป็นเสียงจังซี่ล่ะเขาว่ามันตัวนี้เด้อว่าซั่น
อืม บอกสี่ห้านี้นะพ่อ
มัน เอออันอันงวดเมื่อกี้นี่หกเก้าเก้ามันก็บ่มันก็บ่ได้บอกมาโดนแล้วนะก็สงสัยอยู่
เออ
อันเลขหน้านะเลขหน้าเลขหลังบ่ได้บอกมาโดนแล้ว
ครับ
บ่เคยบอกจะบ่บ่ได้บอกโดนแล้ว
บ่ได้บอกโดนแล้วก็เลย ก็เลยบ่ใส่ใจปานใดนะ
เนี่ย โอ้ ตีกับตีเป็นสี่ยังก็ สี่สองหนึ่ง
หนึ่งสองสี่สี่สองหนึ่ง
ไอ้ยะ
ไออันนี้คืองวดก่อน
งวดเมื่อกี้นี่แหละ
โอ้ ครับสี่สองหนึ่ง
แล้วตีผิด
ตี
แล้วว่าแล้วตีผิดจะมันถือเด้
ตีตีพิษ
ครับ
ตีพิษอันนี้
ก็หนึ่งสองอยู่เนาะ
แล้วกาสิฟันสามตัวแสนๆน่ะ
ครับ
มันเขาบอกเป็นปริศนาเนาะเขาบ่ได้บอกเป็นตัวแบบนี้ที่ตีแบบได้วะเนี่ย
แต่งวดนี้ให้มาแค่สี่ห้าตัวเดียว
แม่นค่ะ
อืม เอาก็
แขนเป็นแขน
ลองพิจารณาดูนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพ่อเนาะ
ความเชื่อส่วนบุคคลพิจารณาซะก่อน
ครับ
โค้งสุดท้ายไม่หยอกันดีทีนึง
ครับ
เพราะว่าเพิ่น
เป็นแนวทางนะฮะ
ก็สิมันแล้วแหละตัวทงไห้ทงหน้าเนาะ อุ้ยกับว่านแล้ว
คุยกับบ้านแล้ว
ยังถ่ายตะเกียวอย่างเดียว
แต่ไปเกี่ยวอย่างเดียว
จักไรเฮ็ดไรนะ สิบป่ะ
มัน อยู่ทงนี่มันสิบสี่ไร่
ปัดโต
อยู่ทงนั่นอีกเก้าไร่
โอ้
อยู่ทงบ้านน่ะมันแปดไร่
ปัดโต
โอ้ทำนาหลายแท้พ่อ
สามสิบไร่คนเดียว
สามทงแล้ว
โอ้
แต่ว่ามันนานแล้วแล้ว
ไม่มีเมียนะครับผม <laughs> อ๋อ
อืม
นี่นะครับ เห็นปะของเจ้าเห็นปะ
บ่เห็นเห็นตอนนี้เห็นตอนนี้บ่เป็นหยังเห็นจุดตรงไหน
เห็นไหม สี่ห้านะครับพ่ออู๊ดต่องวดไว้ก่อนนะครับผม
วันเมื่อกี้นี่บ่ท่านว่าว่าสิมาน่ะมาบ่ท่านที่ไปเจอกันอยู่กลางทางนะ
เออ
อืม
อยู่พ่อกันอยู่กลางท่าน่ะ
เออพ้อกันอยู่กลางทางว่าสิมาน่ะมาบ่ทัน
อ๋อธรรมะท่านพี่น้องมิโช
ของพ่ออู๊ดนะครับผมแนวทาง ต่องวดไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
ต้องก็ได้ก่อน
ครับสี่ห้านะครับผมสี่ห้านะฮะ ครับยังไงถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเสียง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทางของพ่ออู๊ดนะครับ เพื่อนผีนะครับ ไม่เจอกันสามงวดนะพ่อเนาะ
เจอกันสามงวด
โอ้ไม่เป็นไรครับผมงวดนี้มาใหม่นะฮะงวดที่แล้วหนึ่งสองอยู่นะครับสำหรับพ่ออู๊ดนะครับผม เอาคลิปนี้ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมขอบคุณพ่ออู๊ดครับผมขอบคุณครับ
อ่าสาธุสาธุ